ดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิต Apple CarPlay รอบ 2 นะครับ เป็น iPhone ที่ jailbreak แล้วลงแอป Carbridge นะครับ ก็คือตัวนี้ผมจะลงแอปที่ไว้สำหรับเล่น offline ไว้อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมี wetv นะครับ แล้วก็ playerxtreme ซึ่งอย่าง wetv เนี่ยผมก็ดาวน์โหลด หนังละครที่ จะไว้ดูตอน offline ไว้นะครับ เช่นตอนนี้ก็เข้าไปที่บัญชีผู้ใช้นะครับ ผมก็จะมีโหลดไว้ 2 เรื่องก็คือ หนังไทยละครไทยกับหนังจีนนะครับ สยบฟ้าพิชิตปฐพีมันโหลดได้ครบเลยนะครับ ไว้ในเครื่อง เป็นแบบ offline ด้วยดีมากเลยครับ ก็คือเอาไว้ดูทีวียาวๆ ตอนเดินทางไปทางไกลอะไรเงี้ยนะฮะ เห็นไหม เยี่ยมมากเลยครับ ก็คุ้มมากเลยครับ wetv แล้วก็อย่าง playerxtreme เนี่ย ผมก็ใส่พวก Music Video ไว้นะครับ เช่นจะดูของอะไร ผมก็โหลดจาก YouTube มานะครับ ก็มาใส่ นะครับ ก็เล่น เป็น Music Video เอาไว้เปิดเสียงกระหึ่มนะครับ playerxtreme นะ จะเห็นว่ามันเจ๋งมากนะครับ offline เห็นไหมที่มือถือผมเป็นโหมดเครื่องบินอยู่เนี่ย คือไม่เปลืองอินเทอร์เน็ตอะไรเลยนะครับ แค่เตรียมตัวให้พร้อม ก็จบรีวิวเท่านี้นะครับ ผมว่า Apple CarPlay เนี่ย ใช้งานสะดวกมากๆนะครับ แนะนำให้ซื้อ iPhone มือสองอะไรมาก็ได้ครับ มาใช้งานนะครับ